สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเจอกัน อี พี ที่ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ สองสอง นะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ พระเครื่องนะคะ บ้านๆนะคะ แอดไลน์มาได้ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ สายด่วนเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ วันนี้น้องไปได้บ้านมา เป็นบ้านของคนที่เขาทำนานะคะ นะ เขาพอดีว่าเขาโทรมาให้ไปเหมาก็เลยไปเหมามานะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากตะกรุดนะคะ นี่ค่ะ เป็นการถักเชือกนะคะ เห็นไหม เป็นการถักเชือกสวยๆนะคะ นะ เก่าๆเลยค่ะ นะ เป็นอ่าลงรักค่ะ รายละเอียดลงรักนะคะ น้ำหนักจะเบาค่ะ จะเบานะ เป็นการลงรักนะคะ อ่ะ มาเรามาส่องกันเลย นี่ค่ะนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด นะคะ สี่เจ็ดห้าสาม นะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ แล้วก็น้องขออนุญาตรบกวนพี่ๆนะคะ แจ้งกับน้องด้วยนะคะ ว่าพี่ๆมาจาก อี พี ไหนเนาะ น้องจะได้ส่งรูปภาพให้ชมถูกนะคะ อันนี้รายละเอียดนะคะ รายละเอียด มาเดี๋ยวน้องส่องให้ดูแบบเนื้อ นี่ เห็นไหม เป็นคราบเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยๆนะ รักนะคะ รักย่นๆเลยค่ะ รักย่นๆนะ อันนี้ตรง ตรง หัวนะคะ หัวท้ายนะ นี่ค่ะ จะเงาเงาหน่อยนะคะ เพราะว่า แสงไฟค่ะ กระทบกับแสงไฟเนาะ น้องใช้ไฟแสงไฟส่อง นี่ค่ะ นะ อ่ะ ต่อไป องค์ต่อไป พระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะคะ ขุนแผนกระเบื้องเคลือบ นะ มีรอยนิ้วมือชัดเจนเลยนะคะ เนี่ย มีรอยนิ้วมือชัดเจนเลยนะ เป็นกระเบื้องนะคะ ตามนี้เลยนะคะ พี่ๆ เก่าๆค่ะ มีคราบนะ เนี่ย อันนี้ดูคราบ เผื่อพี่ๆจะตัดสินใจกันได้นะคะ อ่ะ รายละเอียดชัดเจนอยู่นะคะ สีสวยค่ะ สีสวย อ่ะ นี่นะ ตามนี้เลยนะคะ ต่อมา น้องไปได้พระสมเด็จมา บ้านนี้แหละ บ้านชาวนานี่แหละ น้องก็จำชื่อเขาไม่ได้ ได้มาสององค์นะ เริ่มจากองค์นี้ละกัน พิมพ์อะไรน้องไม่ทราบนะคะ โอ้โห ชัดเจนอยู่นะคะ ชัดเจนอยู่ อ่า ลงทองนะคะ ลงรักปิดทองค่ะ เก่าๆเลยนะนี่ ความแห้งพี่ๆดูความแห้งของรัก เห็นไหม คือมันแห้งแบบว่าอายุนี่ร้อยปีได้อะ กว่าที่ว่ารักมันจะแห้งอย่างเงี้ย นะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นทองนะคะ เป็นทองแผ่นทองนะ สวยๆค่ะ มีการลงรักปิดทองนะ อายุนานมาก เห็นไหมคะ รายละเอียดชัดเจนเลยนะคะนะ ไม่ต้องพูดกันเยอะ รีบตัดสินใจกันเลยค่ะ นะคะ อ่ะนะ จบไปแล้วนะ สมเด็จองค์นี้นะ ต่อมา น้องรู้จักองค์นี้ เป็นพิมพ์ฐานแซม นี่ค่ะ เหมือนกันเลยค่ะนะ นี่ค่ะ รัก ลงรักปิดทองนะคะ นะ แห้งๆเหมือนกันนะ นะคะ ชัดเจนอยู่นะคะ รายละเอียดมวลสารดีเลยค่ะ เห็นไหม นี่นะ มวลสารดีเลยค่ะ นะคะ อ่ะ จบไปแล้วนะคะ พระสมเด็จ รีบจับจองกันเลยนะคะ คือมันเก่ามากอะ รักแห้งขนาดนี้คือต้องเก่าแล้วล่ะ เก่ามากๆเลย เพราะว่าน้องก็ไม่เคยเจอที่ไหนที่มันเก่าได้ขนาดนี้นะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงิน เอ่อ ปีหนึ่งห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่ค่ะ พี่ดูผิว อ่ะ ไม่ต้องพูดกันมากเลยนะ ผิวนะ แกะแขนนะคะ กล้ามแขนนะคะ มีเป็นมัดเลยนะ นี่ค่ะ นะ โห ชัดเจนอยู่นะคะ เล็กๆแต่เจ็บเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ อ๋อ ปีหนึ่งห้าค่ะ ปีหนึ่งห้า เป็นลายก้นหอยที่แบบว่า คล้ายๆวงเดือนเลยนะคะ ก้นหอยหรืออะไรนี่แหละที่เขาเรียกกันนะคะ นะ นี่ค่ะ ชัดเจนเลยนะคะ ต่อมา อันนี้เป็นเขี้ยวค่ะ เป็นเขี้ยว แต่น้องไม่ทราบนะคะว่ามันเป็นเขี้ยวของอะไรนะคะ ดูไม่เป็น รู้แต่ว่าเป็นเขี้ยวนะ นี่ค่ะ เขี้ยวแน่นอนอะเนี่ย เขี้ยวแน่นอน นะคะ แห้งๆค่ะ ดูความแห้ง นะ โห มีรอยจานรอบเลยค่ะ รอยจานรอบนะ นะคะ รอยจานรอบ สวยๆเก่าๆค่ะ นะ อุ๊ย ต่อมานี่ เห็นไหมคะ ตรงก้นนะคะ ตรงก้นมียันด้วยนะคะ ยันอันนี้ตรงศีรษะนะคะ อ่ะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อปานนะ เป็นเขี้ยวของหลวงพ่อปานนะคะ อ่ะ ต่อมาหลวงปู่สุขค่ะ หลวงปู่สุข สวยๆค่ะ สวยๆ หลวงปู่สุขนะ โห วิ้งวิ้งเลย สวยไหม น้องว่าสวยนะ ชัดเจนเลยค่ะ พิมพ์สวย ชัดเลยนะ อ่ะ ตามนี้นะคะ ตามนี้นะ รีบจับจองกันได้นะคะ รีบจับจองกันได้ อันนี้มเหสวนนะคะ พระมเหสวน คาบเก่าๆเลยค่ะ คาบเก่าๆ โอ้ย มันเป็นไข่ค่ะ เป็นไข่ค่ะพี่ เนี่ย ไข่ขึ้นแบบ ธรรมชาติมาก สวย น้องก็เพิ่งได้มานะคะ ได้มาแล้วก็มา เอ่อ ทำคลิปให้พี่ๆชมไปแล้ว แล้วน้องก็ดูไปพร้อมๆกันนี่แหละ นะ อันนี้มาเหสวนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อ่ะ คาบนะ ชัดเจน แจ่มแจ๋วนะคะ นะ โหย นี่ค่ะ เนื้อสวยจริง พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ส่งมาทางไลน์ได้ที่ แอท สามศูนย์สี่ นะคะ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะ แล้วก็สายด่วนค่ะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม ทักเข้ามาทางไลน์ค่ะ มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะ แจ้งกับน้องด้วยนะคะ ว่าพี่ๆมาจาก อี พี ไหนนะ น้องจะได้ส่งภาพให้ชมได้ถูกองค์นะคะ นะ จะได้ไม่มีการผิดพลาดกัน พระที่พวกพี่ๆปิดกันไปนะคะ น้องส่งตรงตามรูปทุกองค์นะคะ ตามรูปทุกองค์เลยนะคะ นะ อ่ะ นี่นะคะ อันนี้พระ พระอะไรไม่ทราบนะคะ ไพลี ไพลีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะจำจำขับขายขับคาที่เขาบอกมาอ่ะตามนี้นะผิดพลาดประการใดน้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆต่อมาหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดค่ะนี่ สวยชัดเจนนะคะนี่ ขึ้น ชัดเจนเลยนะคะ อ่ะ ผิวนี่แบบดีเลย นี่ค่ะนะ ดีๆเลยค่ะ นะอันนี้เป็นช่วงเท้านะคะ มือเท้านะคะ กลีบบัวสวยๆค่ะกลีบบัวสวยๆนะคะ อ่ะนี่ค่ะ สอบถามเพิ่มเติมกันได้ค่ะราคานี่ น้องเปิดไปเท่าไหร่นี่พี่ๆสวนกันได้นะคะนะสวนกันได้ถ้าชอบนะคะ นะ อ่ะนี่นะคะ จบไปแล้วองค์สุดท้ายต่อมาหลวงพ่อไปล่ค่ะหลวงพ่อไปล่ หลวงพ่อไปล่ ดูความมันของเหรียญเห็นไหม ดูความมันอันนี้ดูรายละเอียดก่อนนะ ดูความมันเห็นไหม คือสภาพนี่คือเขาของอ่ะ เขาของมาค่ะนะ เขาใช้มา สภาพดีและแต่ยังบ่งบอกถึง ถึงให้เรารู้ว่าเออมันมันเก่า ยังมีหน้ามีตาให้เราได้ชมกันนะคะ นะ นี่นะ หน้าตานะคะนี่การหล่อค่ะนะคะ อ่านด้านหลังนะด้านหลัง อือหือ เจ็บๆนะคะชุดนี้ สวยสวยจริงค่ะชุดนี้ สวยจริงเลย นี่ค่ะโอ้โหชัดเจนอยู่นะ อ่ะจบไปแล้วค่ะ อี พี ที่ยี่สิบสองนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจแอดไลน์มาได้ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู ค่ะ มีตัวแอดนะคะนำหน้านะมีตัวแอดนำหน้าตามนี้เลยค่ะแอดไลน์ตามนี้เลยนะคะสายด่วนค่ะเข้ามาได้ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะตามที่น้องจดไว้เลยนะคะ แอดไลน์เข้ามา สอบถามกันได้แจ้งกับน้องด้วยนะคะว่าพี่ๆมาจาก อี พี ไหนเนาะน้องจะได้ส่งรูปภาพให้ชมถูกนะคะ วันอ่าวันนี้ เป็น อี พี ที่ยี่สิบสองนะคะ สองสอง อย่าลืมนะ ทักเข้ามาได้ค่ะ น้องสุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆนะคะ ที่ไว้ใจในการซื้อขายกันมาโดยตลอดเลยนะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ เพราะว่าปกติแล้ววันปกติแล้วน้องก็จะทำงานเช้าถึงเย็นนะ แล้วก็จะมีเวลาช่วงกลางคืนที่ว่ามาทำคลิปให้พี่ๆชมนะ ยังไงน้องขอฝากติดตามทางช่องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ เพื่อหาพระดีๆสวยๆมาเนาะ ติดตามมาอะไรอย่างเงี้ย จะได้เจอพระสวยๆก่อนเลย ยังไงวันนี้ อี พี นี้ อี พี ที่ยี่สิบสอง น้องขอไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ